รถครอบครัว MPV ไซส์ใหญ่คันนี้บอกเลยว่าราคาโดนมากได้เครื่องยนต์ดีเซล ใครหาอยู่นะครับ ดูคลิปนี้ได้เลย สวัสดีครับ ผมออมปฏิพัทธ์ออโต้นะครับ วันนี้มีมาอัปเดตรถครอบครัว หนึ่ง คันที่เป็น MPV เนาะแต่ว่าเป็นไซส์ใหญ่เลยได้นั่งได้ทั้งหมด เจ็ด ที่นั่งนะครับ แล้วคันนี้ได้เป็นเครื่องยนต์ดีเซลด้วยอันเดี๋ยวเราเข้าตัวรถกันเลยดีกว่า คันนี้เป็น Innova นะครับ TOYOTA INNOVA สองจุดแปด G ปี สองพันสิบเจ็ด เป็นเครื่องยนต์ดีเซล ก็ตัวนี้เนี่ยบอกเลยว่าราคาแทบจะต่ำกว่าตลาด ใช้คำนี้ดีกว่าต่ำกว่าตลาดหามาให้ราคานี้แล้ว แล้วก็สภาพเครื่องยนต์บอกเลยว่าเกรด A รถสวยทุกจุดแน่นอนนะครับ รถไม่เคยผ่านอุบัติเหตุมาเหมือนเดิม ถ้าพบเจอยังไงยินดีซื้อคืนเต็มจำนวนนะครับ เกริ่นไว้ก่อนได้เลยนะเรามาดูตัวตัวนี้เนี่ยสภาพเป็นยังไงออปชันแต่ละอย่างมีอะไรให้ชมบ้างในส่วนของตัวด้านหน้าคันนี้เนี่ยก็จะเป็นตัวกระจังธรรมดานะครับตัวเซ็นเซอร์อะไรไม่ได้มีมาให้เนาะโลโก้เดิมสภาพสวยหมดนะครับพวกชิ้นงานโครเมียม หรือว่าเป็นพวกพลาสติกดำด้านตรงนี้ก็สภาพสวยนะครับไม่มีแตกเลย ตัวโคมใสสวยแบบนี้เลยนะครับแล้วก็เป็นตัวฮาโลเจนธรรมดานะครับมีไฟตัดหมอกให้ ส่วนตัวสภาพกระจังหน้า หรือว่าตัวกันชนหน้าเนี่ยนะครับไม่เคยเปลี่ยนนะสภาพเดิมๆสีเดิมๆไม่เคยทำด้วยนะครับสวยๆแบบนี้ ในส่วนของตัวฝากระโปรงเหมือนกันเดี๋ยวเราให้ดูตอนท้ายคลิปแล้วกันนะเปิดห้องเครื่องให้ดูรวมถึงตัวสภาพโครงสร้างด้านในด้วยเดี๋ยวเรามาดูด้านข้างกันนิดนึงนะครับในตัวล้อเขาเนี้ยเป็นล้อขอบ สิบหก นะครับของเดิมโรงงานเหมือนกัน แล้วก็ตัวยางเนี่ยเราเปลี่ยนเป็นยาง Dunlop เอ็น เอส เอฟ ให้นะครับเป็นยางใหม่สี่เส้นเลยนะครับใช้ได้ยาวๆดอกลึกๆ แล้วก็ในส่วนของสภาพสีด้านข้างคันนี้นะครับตั้งแต่ด้านหน้าจนถึงด้านหลังเนี่ยก็บอกเลยว่าเป็นสีเดิมเนาะแล้วก็ตัวกระจกมองข้างตัวนี้มีไฟเลี้ยวในตัวให้นะครับเพราะจะเป็นตัวสีเดียวกับตัวรถ แล้วก็พวกแล้วก็มีตัวชิ้นงานพลาสติกสีดำด้านตรงนี้นะครับตัวมือจับตรงนี้ยังไม่ได้เป็น keyless นะครับแต่เราเข้ามาดูตัวโครงสร้างกันนิดนึงในส่วนของตัวประตูคันนี้นะครับก็เป็นอ่าประตูเดิมนะรถก็ไม่เคยมีการถอดน็อตเดิมๆอยู่ซีลเดิมสภาพสวยเลย เนาะแล้วก็ในส่วนของตัวตะเข็บด้านข้างรถนะครับเรียงสวยแบบนี้เลยนะ เห็นไหม สวยๆเลยนะครับรถไม่เคยมีการดัดแปลงเดิมแท้จากโรงงานแน่นอน สภาพยางรีดน้ำก็ยังดีอยู่นะครับมาดูประตูด้านหลังด้วยซีลเดิมๆนะครับสภาพสวยตะเข็บหลังเรียงสวยแบบนี้เลย ไปเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของด้านท้าย ในส่วนของด้านท้ายคันนี้ก็จะมีเซ็นเซอร์ท้ายมาให้นะครับสองจุดตรงนี้เนาะไฟทับทิมสองข้าง ตัวโคมไฟด้านท้ายเนี่ยก็เป็นฮาโลเจนปกตินะครับแล้วก็สภาพสวยไม่มีแตกลายงานเลยไฟเบรกตรงที่สามใช้งานได้ปกติ แล้วก็ตัวสปอยเลอร์ตรงนี้เนี่ยก็จะมีของเดิมติดโรงงานมาให้นะครับฟินชาร์กตรงนี้มาเรียบร้อยแล้ว เขาจะไม่ได้ให้กล้องมองหลังมาเนาะแต่ถ้าพี่ๆคนไหนอยากได้เนี่ยก็แจ้งเพิ่มเติมได้เล็กน้อยนะครับเดี๋ยวผมติดให้ เพราะว่ามันให้ตัวเซ็นเซอร์ท้ายมาแล้ว พวกโลโก้ Innova Crysta ตรงนี้นะครับ สองจุดแปด G อยู่ครบสภาพสวยเดิมหมดทุกอย่างเลย พื้นที่เก็บสัมภาระกันบ้างนะครับ แน่นอนว่าพื้นที่ด้านหลัง Toyota เบาะตอน สามเนี่ยก็จะพับขึ้นด้านข้างแบบนี้เลยนะครับ จะไม่ได้เหมือนกับพวก MPV หรือ เอส ยู วี แบรนด์อื่นนะที่เขาจะเป็นพับเบาะลงไป คันนี้ ที่เก็บสัมภาระเนี่ยผมมองว่าไม่ได้ต่างกับที่เป็นรถครอบครัวเจ็ดที่นั่งไซส์ใหญ่มากนะครับ พื้นที่พอๆกันเก็บของได้เยอะ ในกรณีที่ ถ้าปรับเบาะลงมาแล้วเนี่ยก็จะมีพื้นที่ประมาณนึงที่สามารถวางได้ ก็จริงๆก็อยู่ที่การใช้งานของแต่ละคนแล้วกันเนาะถ้าจะเน้นอ่าเขาเรียกอะไร ถ้าเน้นจำนวนคนเนี่ยก็จะลดพื้นที่สัมภาระไปประมาณหนึ่งนะแต่ว่าก็สามารถจัดการได้อยู่แล้วตรงนี้นะครับแล้วก็ตัวหมอนรองไอตัวหมอนรองคอเป็นหัวเบาะตรงนี้ก็อยู่ตรงนี้นะครับอุปกรณ์เดิมนะครับพวกแม่แรงอะไรตรงนี้ก็ยังอยู่เดี๋ยวผมเปิดให้ดู อุปกรณ์แม่แรงอะไรต่างๆ ตรงนี้นะครับอยู่ครบอ่ะแล้วเรามาดูสภาพฝาท้ายกันนะครับ ฝากระโปรงท้ายคันนี้ของเดิมเหมือนกันนะครับ ซีลแข็งๆเหมือนเดิมน็อตไม่เคยถอดนะครับคันนี้สวยๆเลย พวกซีลอะไรต่างๆ เดิมหมดสภาพตรงนี้ก็แต่ว่าถ้าเจอราคาแล้วเนี่ยผมบอกเลยว่าไอ้พวกร่องรอยนิดๆหน่อยๆเนี่ยก็เอาเป็นว่าด้านท้ายเนี่ยก็เดิมๆหมดนะครับสภาพสวยทุกอย่างเลยนางฟ้าเดี๋ยวเราไปดูภายในกันดีกว่านะครับว่าตัวนี้เนี่ยให้ออปชันอะไรมาบ้างโอเคสำหรับด้านท้ายให้ดูก่อนอันนี้เบาะหน้าเนี่ยเป็นเบาะที่ใช้งานจริงนะครับเมื่อกี้เพิ่งนั่งขับมาเลยแล้วผมนั่งลองนั่งให้ดูนะอันนี้สำหรับแถวสอง เห็นไหมนะครับพื้นที่ขายังเหลืออยู่และหัวเนี่ยไม่ต้องห่วงเลยนะครับยังเหลือเยอะในส่วนของด้านหลังเอาอะไรก่อนดีนะครับในส่วนเอาที่ด้านหลังก่อนแล้วกันนะตรงด้านหน้าผมเนี่ยนะก็จะมีเป็นถาดรองนะครับกินข้าววางแก้วตรงนี้หรือว่าจะใช้เป็นวางโน้ตบุ๊กคอมอะไรต่างๆเนี่ยทำงานได้นะเวลาเก็บเราก็กดตรงนี้นะมีให้ทั้งสองฝั่งเลยนะครับและภายในคันนี้เนี่ยก็ถ้าเป็นโทนนะครับจะเป็นโทนดำทั้งคันเนาะแล้วก็ตัวเบาะเนี่ยจะได้เป็นเบาะผ้า ซึ่งถ้าเป็นตัว G เนี่ยได้เบาะผ้าเนาะแต่ถ้าเป็นตัวท็อปหรือว่าตัว V หรือว่าเป็นตัวที่มันเป็นตัว minor change ไปแล้วที่เป็นตัวท็อปเนี่ยก็จะได้เป็นเบาะหนัง สอง ที่นั่ง แต่อันเนี้ยมันเป็นตัวรองเราก็จะได้เป็นเบาะผ้า สาม ที่นั่งในแถวตอน สอง แล้วเขาก็จะให้เป็นตัวที่พักแขนมานะครับสามารถใส่วางวางแก้วได้ สอง ฝั่งตรงนี้ ถือว่าโอเคนะในส่วนของตัวแอร์ตรงนี้นะครับก็เป็นแอร์กลางนะมี ambient light ซ่อนอยู่ตรงนี้นะครับ ambient light ใช้งานได้เนาะแต่ว่ามันจะเห็นถ้าเป็นที่มืดจะเห็นชัดกว่านี้ ปรับอุณหภูมิได้เองนะครับตรงนี้ปรับเป็น auto ได้ปรับขึ้นนะเราไม่ต้องเปิดจากข้างหน้านะที่เขาเรียกว่าอะไร rear cool หรือเปล่าเราบังคับได้จากตรงนี้เลยเนาะแอร์เนี่ยก็จะมีให้ทุกโซนเลยนะครับหน้ากลางแล้วก็หลังตรงนี้แอร์หลังเนี่ยใช้ตัวเดียวกันไฟส่องสว่างอันนี้นะครับใช้งานได้ปกติสภาพผ้าหลังคานะครับดูเลย insert ขึ้นให้ดูสวยนะครับไม่มีรอยยันนะสภาพสวยไม่มีฉีกขาดเลย ด้านหลังเราประมาณนี้แล้วก็มีตรงนี้อีกนิดนึงนะครับมี power outlet ให้ช่องหนึ่งเล็กๆน้อยๆเก็บของได้สองฝั่งเลย ด้านหลังประมาณนี้เดี๋ยวเราไปดูด้านหน้าดีกว่านะครับออปชันระบบความปลอดภัยให้อะไรมาบ้างอ่ะในส่วนของตัวด้านหน้านะครับลักษณะตัวเบาะก็จะเป็นเหมือนอ่าแบบเดียวกันทั้งคันเลยพวงมาลัยนะครับพวงมาลัยเป็นตัวพวงมาลัยหุ้มหนังเนาะ multifunction นะครับเพิ่มเสียงลดเสียงได้วางสายรับสายมีโหมดสั่งการด้วยเสียง หรือว่าเป็นโหมดโฮเสียงไว้นะครับตัวนี้ก็จะควบคุมในส่วนของตัวหน้าปัดตรงนี้นะปรับมงปรับโหมดอะไร แล้วก็ตัวนี้เนี่ยเขาให้อะไรมาด้วย พวกออปชันนะครับ พวก traction control หรือว่า sensor parking อะไรพวกนี้ก็จะมีให้ กุญแจตัวนี้เนี่ยไม่ใช่เป็น push start นะครับ แต่ว่าเป็นเสียบนะแต่ว่าเป็นกุญแจรีโมทปกติ ในส่วนของตัวจอเนี่ยเป็นจอ Toyota แท้นะครับ เชื่อมต่อบลูทูธฟังวิทยุ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ได้ตามปกติเลยนะ เห็นตรงนี้จะมีเชื่อมตัว iPod ได้ด้วยนะ ใครที่ยังเล่นอยู่ก็ ลองดูนะครับ แล้วก็ตัวแอร์นะครับ เป็นแอร์ Dual Zone นะครับ แยกโซนซ้ายขวา ตรงนี้มีปรับ Eco Mode ได้ Power Mode ได้นะครับ ปุ่ม Traction อยู่ตรงนี้เนาะ ตรงนี้ก็จะเป็นที่วางของทั่วไปนะครับ ใส่เหรียญ แล้วก็วางแก้วได้อีกจุดหนึ่งตรงนี้ ตรงนี้ก็จะเป็นใส่แก้วได้อีกจุดหนึ่งพื้นที่เก็บของก็ประมาณหนึ่งเขาเรียกอะไร ตรงนี้นะครับ กระจกแต่งแต่งหน้าเนี่ยมีให้ แล้วก็มีไฟส่องสว่างในตัวด้วย รวมถึงฝั่งนี้ด้วย เปิดปุ๊บไฟติดปกติเลย ก็มีไฟส่องสว่างตรงกลางให้อีกจุดหนึ่งนะครับ ซ้ายขวาใช้งานได้ปกติ หรือตั้งเป็นออโต้ก็ได้ ตัวนี้นะครับพิเศษอีกอย่างหนึ่งมีติดกล้องแท้จาก Toyota มาให้ด้วยนะครับ มูลค่า สามพัน กว่าบาทตรงนี้ผมติดให้ไปเลย คันนี้นะครับแจ้งก่อนว่าเช็คประวัติศูนย์ได้นะครับ สมุดอะไรต่างๆ มีครบสามารถตรวจสอบได้ก่อนส่งมอบเรามีตรวจสภาพรถให้อีกหนึ่งรอบนะครับ ห้า ดาวแน่นอนอ่ะเดี๋ยวเราไปดูตัวสภาพโครงสร้างด้านหน้ากันนะ ภายในห้องเครื่องสภาพเป็นยังไง และสรุปราคาโปรโมชั่นให้อีกรอบหนึ่งครับ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูเครื่องยนต์กันนะครับคันนี้นะครับเป็นเครื่องยนต์ดีเซล สองจุดแปด ลิตร สองพันแปดร้อย ซีซีอ่าเรามาเน้นสภาพกันก่อนแล้วกันนะครับ รถปี สองพันสิบเจ็ด อายุรถเนี่ย แปด ปีแล้ว รถเดิมๆทุกอย่างนะครับ ไล่คานมาเลยซ้ายขวาหน้าเดิมหมดทุกอย่าง แก้มซ้ายแก้มขวาไม่เคยขยับนะครับ ฝาฝากระโปรงหน้าไม่เคยขยับเช่นกัน ดูน็อตไม่มีรอยไขเลยแผ่นกันความร้อนนะครับ สภาพดีไม่มีรอยฉีกขาด ตัวกรองแบตเตอรี่เครื่องยนต์ของเหลวต่างๆ เรา service ให้แล้ว หนึ่ง รอบนะครับ ก่อนส่งมอบเราก็จะ service ให้อีกหนึ่งรอบเช่นกัน พร้อมเช็คระบบไฟ ระบบช่วงล่าง ระบบขับเคลื่อนต่างๆ ครบเลยสำหรับคันนี้เนี่ยผมขายอยู่ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ไม่ต้องใช้เงินดาวน์นะราคานี้ ถ้าไปสังเกตตามราคาตลาดเนี่ยนะครับสูงกว่านี้แน่นอน คันนี้เนี่ยผ่อน เก้าพัน กว่าบาทตลอดสัญญานะครับ ย้ำอีกทีหนึ่งว่าไม่ต้องใช้เงินดาวน์นะ ใครสะดวกวางดาวน์ก็สามารถดาวน์ได้นะครับ ถ้าอยากได้ค่างวดที่ลดลง แล้วก็คันนี้นะครับช่วยเหลือฉุกเฉิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง นาน หนึ่ง ปี แล้วก็มีประกันให้ หก เดือน หนึ่งหมื่น กิโลเมตร และส่งฟรีให้ถึงหน้าบ้านทุกจังหวัดเลยนะครับถ้าสนใจยังไงติดต่อที่เบอร์ด้านล่างได้เลยนะครับ อยากให้ทำคอนเทนต์แนวไหนเพิ่มเติมหรือรถรุ่นไหนเพิ่มเติม คอมเมนต์มาที่ด้านล่างได้เลยนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ ปฏิพัทธ์ออโต้ยืนหนึ่งเรื่องรถสวย